ปลานิลผัดใบตั้งโอ๋ เนี่ย น่ากินไหม ไปสั่งตามร้านตามสั่งมันไม่ได้อย่างใจ ก็เลยต้องทำกินเอง ก็มาลองมาทำกัน ก็มีปลานิลทอดกรอบเอาไว้ แล้วก็ส่วนประกอบก็มีใบตั้งโอ๋ เต้าเจี้ยวดำ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำปลาอีกนิดหน่อย จากนั้นเราก็ไปผัดผัก ก็ผัด เราปรุงอะไรก็อะไรเรียบร้อยแล้ว เตรียม พอกระเทียมหอมดีเราก็เอาผักลงไปผัดเลยค่ะ พอคลุกไปคลุกมาให้มันเข้ากันกับเครื่องปรุงที่เราใส่ไว้แล้วนะ พอมันได้ที่ผักเริ่มสลบแล้ว เราก็ใส่ปลานิลทอดกรอบของเรา เราไปคลุกเคล้าเลย ให้น้ำผัดเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อปลามั่ง แต่ก็ยังคงความกรอบเอาไว้นะ อย่าให้ปลาเนี่ยแฉะซะหมด ก็จะได้รสผัก แล้วก็ความกรอบของปลา ปลานิลผัดใบตั้งโอ๋ที่อยากกิน ไปสั่งแล้วไม่ได้ดั่งสั่ง เลยต้องมาทำกินเอง เป็นไงคะ น่ากินไหม อันนี้เราทำของเราเอง นักเลงพอ ทำเองกินเอง ได้อย่างที่ต้องการเลยค่ะ ผัดใบตั้งโอ๋ แต่เนื้อปลายังกรอบอยู่ แล้วก็ขอข้าวร้อนๆ อีกหนึ่งจาน จบ พบกับความอร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามดู มาอร่อยไปด้วยกันค่ะ และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ผัดปลาผัดใบตั้งโอ๋ค่ะ